สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายตุ๋ง Channel อีกแล้วค่ะวันนี้
ยายตุ๋งจะพาตำถาดจะมาเนี่ย
วันนี้สิตำถาดแซ่บๆเครื่องเยอะๆ
ตำถาดแซ่บๆ <laughs> เดี๋ยวไปเอามาหุ้งกัน
ไป ไปไปกับยายตุงเด้อ
ไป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 
ไปต่อยบักฮง
ไปเอาบะฮวงไปต่อยบะฮวง
ไปเอามะละกอก่อน
ตอนนี้สุพรรณอยู่บ้านข้อหนิงจ้ะไปเอาบักฮงไป
ไปยายตุง
อันนี้เอาไปกินได้ไหมเนี่ย
ได้
กำลังออกเลย
ไปเอามะละกอก่อน โอ้มะละกอ
เดี๋ยวหามีดปาดก่อนปาด
หาไม้สาวด้วยไม้สาวอยู่ไหนอะ
ไหนล่ะนั่นเอง
ลูกนี้ลูกน้อยๆนะเพิ่ม
เอาลูก เล็กๆมันจะ
ต่อยบักฮงกันจ้ะ
มันจะเหิม
ว้า ว
เอามาตั้งไว้ไม่สาว
เอาสองหน่วยเนาะ
หน่อยเดียวพอมั้ง
หน่วยเดียวก็พอ
พอไหม
เหิมไหมเนี่ย
โอ้ยอะไรมันหยดใส่จมูก
อยู่ในบ้านก็มีอย่าง
ยัง ไปเอาหน่วยเดียวนี่แหละ
โอ้ไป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  ยัง
เครื่องตำบักฮงจ้า
มีมะกอกด้วยเนาะ
มะ มะกอกมะนาวพริก มะเขือ มะเขือส้ม
มะเขือเลนเนาะ
มะเลน มะละกอปอกบักฮง
เอาไม่ก่อนให้ไม่ก่อนไปยืนสิล่ะ
ยำบักฮงจ้ายายตุ๋งยำบักฮง บักฮงเฮิม
โอ้ย
กับบักฮงบ่เฮิม
ปนกัน
ปนกันจ้ะ
เอามาปนกันมันจะได้ไม่ บหวานเกินไป
ตัดครึ่งก่อน
ข้าวเหนียวกับสิมาซอยหมูย่อจ้า ลวกเอาเนาะ อืมซอยสวยๆจ้า หมูยอเอ้ยไม่ใช่หมูยอนี่ไก่ยอ ไข่ต้ม
เดี๋ยวจะไปเก็บดอกน้ำสั้นกันค่ะ
อันฉันมากินกับส้มตำบอก
เมืองทายำบักฮงจังไดทาเลยจังไดกับบ่คัก บักฮงสีสวยเนาะ บักฮงสีสวยเนาะแม่น
นี่เหรอ สวยสิหวานด้วยเอามาปนกับลูกขาวๆนั่นจักหน่อย
เก็บดอกอัญชันกันจ้า ป้าโหน่งนะมักกินตำบักฮงกับดอกอัญชัน เพิ่นว่าบำรุงอันผมดกดำสั่น ผมบ่งอกสั่น ดอกอัญชันก็หลายหลาย พุ่นน่ะอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะป้าหนิงเก็บเอา
เดี๋ยวเอาไปล้างเอา ลงพระถาดลงไปเลย
ไก่ย่อบางหันเราก็เอามาลวกจ้าลวกให้มันสุก
นี่นะ
ว้าถาดเฮาคืออลังการแท้วะ
มีมะกอกด้วยจ้า
ว้าว เลิศ
ร้อน
อลังการตำถาดแบบบ้านๆแบบอลังการมาก เพราะตรงนี้อะไรที่มันเลิศหรู ไปยายตุ๋งตำบักหุ่งเจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ขนาดไม่เลิศรู้นะ
ป้าถาดบักใหญ่จังได้จังสิกินหมด
ไม่เริ่มไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่เลิศไม่รู้จะกินหมดไหมนี่
มาขวดเรา
เป็นตะเผ็ดเลยสีไหมพริกไหม เอ้ย
ใส่มาสักรถกระบะหนึ่ง
ได้ยังสั้นละ ที่น้ำหลาย
ใส่มะเขือเทศ
กระเทียมเท่าไหร่ สีเหลือง
นี่ต้องสีเหลืองสีแดง
ใส่เยอะๆเลย แบบนี้ก็เอาใส่เข้าไปลงน้อยๆ มันจะได้กลมอืม
ให้ลายจ้ามะกอก
มีมะกอกจะมะกอก
มะกอกนี่ฟีดไว้ตั้งแต่ปีกาย
มะกอก
ฟีดไว้กินเป็นปี
มะกอกเราเยอะแยะ วืบ หนึ่ง ปึ๊บ พอ นี่ ก็จะ มะนาวเข้าไปสักสองแว่นพอ อ่ะ ทีนี้จะทำการปรุงแล้วนะ
ปรุง
เขย่าก่อน ปล่อยบ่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  ที ปึ๊บ
น้ำตาลจ้า
น้ำตาลจ้าอันนี้ชูจ้ะชูขาดไม่ได้คือชู โอเคไหม
ใส่จ้าซีดลงไป
อันไหนหนึ่งเนาะ
เอายั่วมาเลย
พอ ทำให้มันต้องเล่นมันเล่นกันนะ ทำให้มะเขือเทศมันแตก จะได้ออกมาน้ำเยอะๆ แวบ อืม
ร่วมด้วยช่วยกัน
รอทิมรอทิม
จึ๊กเอาจัด
ยั่ว
ย่อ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 จ้ะย่อ ย่อตำบักหุ่งจ้ะตำบักหุ่งโอ้ สีเนาะ
สีไหม
นี่ละ แซ่บ
ของแท้
หนึ่งสอง แวบ
หมดยัง
หมดแล้ว
เออหมดแล้วก็พอ
โอ้ย
อืม
เป็นตาแซ่บคัก
น่ะ น่าเจี๊ย
ป๊าดตำถาดจั่งใดสิกินหม้
มาแล วตำถาดยายตุ๋ง
ด
จั่งใดสิเบิดครับ
จังใดสิเมิด <laughs> จังใดสิเหลือ
อลังการอีหลีเด้อพู้นน่ะป๊าดโถ
ข้าวปุ้นก็โลหนึ่งเลย
มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้ามากินตำถาดกับยายตุ๋งเด้อจ้าเด้
มากินตำถาดยายตุ๋ง Channel ยายตุ๋งมาเร็ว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 เอาซ้อนมา
อ มาจ้า กินตำถาดกับยายตุ๋งกับข้อหนิง
ข้อนี้
ก็นี้
ตำถาดแซ่บๆจ้า
กับลูกชายกับ
ลูกชายข้อหนิงกับ
แล้วหลาน
กับหลา
ลูกชายสุภาพร
ตำถาดแซ่บๆเที่ยงๆจ้ะมามาจ้ะมาทุกคนมา
แซ่บจ้าตำถาด
ข้อหนิงกำลังเอ้ยข้อจอยกำลังเดินทางมามาจ้า กินตำถาดแซ่บๆกินตำถาดแบบบ้านๆนี่นะจ้าบ่มีดอกอันกุ้งบ่มีดอกอันปูทะเลหั่นนะมีแต่หมูหมูย่อ
อืม <laughs> มีแต่ข้าวปุ้นกับไข่
ข้าวปุ้นกับไข่ต้มกับอัน
ต้มค่ะ ขับหมู
หน่อไม้ดอกอัญชัน
ตำถาดตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้า
อืม
อันนั้น <laughs> ข้าวปุ้นจ้าตำ
ตอนนี้มันบ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
นาฬิกาตาย
ถาดแบบบ้าน
เอากินลูกกินกิน
อืมอร่อย
ๆมามากินกินกิน
มาสุภาพรมามา
อร่อย
จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะจ้า
ฝากกดไลค์
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กดติดตาม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มาจ้ากินตำถาด